ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแมวโก้นะคะ ที่ช่อง Koko Family ค่ะ ซึ่งวันนี้แมวโก้ก็จะชวนทุกคนค่ะ มาดูแลผิวหน้ากันนะคะ วันนี้จะเป็นสูตรสำหรับคนที่อยากเพิ่มความขาวกระจ่างใสให้กับผิวหน้า แม่โกโก้ก็แนะนำนะคะ เราจะใช้เป็นมะขาม ถ้าเพื่อนๆมีมะขามเปียกที่บ้านก็ใช้ได้ หรือว่าจะใช้เป็นผงมะขามแบบแมวโก้ก็ได้นะคะ ซึ่งผงมะขามอันนี้จะเป็นของสุภาพรค่ะ เป็นผลิตจากเนื้อมะขามเปียกเลยนะคะทุกคน แล้วก็มาในรูปแบบผงค่ะ เขาจะมี เอ เอช เอ จากธรรมชาติช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกอย่างอ่อนโยน แล้วก็เผยผิวใหม่ที่สดใสแข็งแรงกว่าเดิมนะคะ อันนี้เขาบอกว่าจะช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ สูตรที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็กะปริมาณได้เลยเนาะ เดี๋ยวแม่โก้จะใช้ผงมะขามเนี่ยหนึ่งช้อนชานะคะ ก็ช้อนเล็กๆแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวจะใช้เป็นนมสดนะคะ ซึ่งนมสดเนี่ยเราก็จะใส่ลงไปนะคะ กะปริมาณไม่ให้ข้นหรือว่าเหลวจนเกินไปนะคะทุกคน สำหรับนมสดนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวหน้าเนียนนุ่ม แล้วก็คืนความกระชับให้กับผิว แถมยังช่วยกระชับรูขุมขนอีกด้วยนะคะ เราก็จะคนทั้งสองอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ก็คนประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมอีกหนึ่งอย่างลงไป นั่นก็คือดินสอพองนะคะทุกคน เราก็จะใส่ลงไปประมาณสามก้อนแบบนี้นะคะ ดินสอพองนะคะ ก็คือหินโคลนเนาะ ซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุค่ะทุกคน ทำหน้าที่ในการดูดซับสิ่งสกปรกออกจากผิวได้อย่างล้ำลึกนะคะ ทำให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็เกลี้ยงเกลาขึ้นนะคะ เราก็ผสมลงไปเลยนะคะ อาจจะเติมนมลงไปอีกนิดนึงนะคะทุกคน ก็ผสมส่วนผสมนะคะ ไม่ให้เหลวหรือว่าข้นจนเกินไปนะคะทุกคนเนี่ยประมาณนี้นะคะ ก็จะใช้ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพอกหน้ากันค่ะ นี่ค่ะ พอล้างสะอาดแล้วเนาะ ก็ทำการพอกหน้าให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ จากนั้นเราจะทำการขัดขัดผิวนะคะทุกคน ขัดประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที อย่างเบามือนะคะ แล้วก็พอกทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เมื่อครบเวลาแล้วก็ทำความสะอาดตามปกติได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะใช้โฟมหรือว่าใช้สบู่ที่เราล้างอยู่นะคะ สูตรนี้นะคะเราสามารถขัดที่ตัวได้ด้วยเช่นกันนะคะทุกคน อันนี้ก็จะช่วยให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกอย่างอ่อนโยนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ขัดไปได้เลย แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาล้างออกด้วยน้ำสะอาดกันนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนหน้านะคะ ก็จะใช้สำลีค่ะ ชุบน้ำแล้วก็ค่อยๆเช็ดออกก่อนหนึ่งรอบ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำสะอาดนะคะ เนี่ยค่ะ ผลที่ได้นะคะ ก็จะรู้สึกว่าผิวนั้นนุ่ม แล้วก็กระจ่างใสขึ้นมาหนึ่งระดับนะคะ ทุกคน ก็ยังไงลองไปทำตามกันดูนะคะ สูตรนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แมวโก้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ